ย่า เนื่องในวันพยาบาล วันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โรงพยาบาลร้อยเอ็ด จัดงานร้อยดวงใจถวายไท้สมเด็จย่า เนื่องในวันพยาบาล วันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมสาเกตชั้น เจ็ด อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีร้อยดวงใจถวายไท้สมเด็จย่า เนื่องในวันพยาบาล วันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นางสาวสุวรรณวุฒิเกตกุล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ในฐานะที่พระองค์ท่าน ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการพยาบาล
นางสุดาจันทร์วัชรศรี นักวิเคราะห์นโยบายและแผน
และตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัย
ค่ะ
และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
นางอาภรณ์วงศ์สุวรรณนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ
เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงอุทิศพระวรกาย เสด็จไปทุกที่ตามถิ่นทุรกันดารโดยไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย
จากโรงพยาบาล
บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้พสกนิกรของพระองค์อยู่ดีกินดี ก้าวพระบาทของพระองค์ท่านแต่ละก้าวนั้นได้นำสิริสุขและสุขภาพที่ดีแก่ปวงชนชาวไทย สมควรเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล ให้ตระหนักในภารกิจของวิชาชีพแห่งตน ว่าเป็นงานบริการสุขภาพที่มีความสำคัญและมีคุณค่าแก่สังคม ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณดังกล่าว กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรี ให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ เพื่อเป็นการให้ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล ได้ตระหนักและสำนึกในหน้าที่เยี่ยงพระกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติเสมอมา และถือเป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันอาสาสมัครไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมา
โรงพยาบาลสุวรรณภูมิ คุณพีรนุช สอนชัยเลิศสกุล คุณนวลปางชัชวาล และคุณศรีสุวรรณปุยพลทันค่ะ
ขอเรียนเชิญอดีตหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลร้อย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเรียนเชิญตามลำดับค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานอัยการจังหวัดร้อยเอ็ด ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานแม่บ้านมหา